กำเนิดนางมณโฑจากกบน้อยสู่สาวงามกับชีวิตที่แสนรันทด ถ้าพูดถึงสาวงามจากเรื่องรามเกียรติ์ก็คงต้องมีชื่อของนางมณโฑติด1 ใน 5ที่หลายคนนึกถึงแน่นอน ความสำคัญของนางในเรื่องนี้ไม่น้อยเลยทีเดียว แต่กว่าจะได้เป็นมเหสีคู่ใจของพญายักษ์ทศกัณฐ์ผู้ยิ่งใหญ่ ใครจะรู้บ้างว่าชาติกำเนิดของนางน่าสนใจขนาดไหน ถ้าอยากรู้ลองมาฟังกันนะครับ เรื่องนี้เริ่มมาจากฤาษีสี่องค์ที่บำเพ็ญตบะอยู่ในป่าหิมพานต์มาอย่างยาวนานเป็นหมื่นปี ได้แก่ พระอตันตาฤาษี พระวชิราฤาษี พระวิสุทธิฤาษี และพระมหารมสิงห์ฤาษี ในทุกเช้าจะมีแม่โคที่เลี้ยงไว้ถึง500ตัว มาหยดน้ำนมลงในอ่างแก้วให้ฤาษีดื่มกิน ซึ่งในบริเวณนั้นก็จะมีนางกบที่ได้รับอานิสงส์จากพระฤาษีที่แบ่งนมให้นางกินเป็นอาหาร เป็นอย่างนี้ทุกวันเรื่อยมา กระทั่งวันหนึ่ง นางนาคีธิดาของพญากาลนาคราช อาศัยอยู่เมืองบาดาล ด้วยวัยแรกสาว ด้วยความเปล่าเปลี่ยว ต้องการพึ่งกายชายเพื่อคลายกำหนัด จึงแทรกกายขึ้นมาที่ริมหาด แปลงกายเป็นสาวงาม แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่พบผู้ชาย เดินหาอยู่นานก็พบงูดินเพศผู้ จึงตัดสินใจแปลงกายกลับไปเป็นนาคเพื่อสมสู่กับงูดิน พระฤาษีผ่านมาเห็นเข้า ก็รู้สึกรับไม่ได้ เพราะเหตุว่านาคเป็นสัตว์ตระกูลสูงกว่า ไม่ควรมาสมสู่กับงูดินที่ต่ำสัก จึงเอาไม้เท้าเคาะที่กลางหลัง จนนางนาคตกใจคลายตัวออก พอเห็นพระฤาษีก็รู้สึกอับอายมาก จึงหนีกลับไปยังเมืองบาดาล แต่ระหว่างที่กลับเมืองบาดาล ก็ยังคงแค้นใจพระฤาษีมากที่ทำให้ตนอับอาย และกลัวว่าพญานาคราชผู้เป็นบิดาจะรู้เรื่องเข้า นางนาคจึงกลับไปที่อาสมของพระฤาษี แล้วแอบคายพิษของตนลงในอ่างน้ำนม ที่พระฤาษีทั้งสี่ต้องกินทุกเช้า หวังที่จะปิดปากเหล่าฤาษีนี้เสีย แต่ก็บังเอิญที่นางกบมาเห็นเหตุการณ์เข้า จึงสละชีวิตเพื่อรับพิษไว้ ด้วยการกระโดดลงในอ่างน้ำนม เมื่อพระฤาษีมาเห็นอ่างน้ำนมที่มีกบลอยตายก็กินไม่ลง ซ้ำยังคิดว่ากบตัวนี้ตะกละกินเยอะจนตัวเองต้องตาย แต่ด้วยความเมตตาที่มีอยู่ในวิสัยของฤาษีจึงชุบชีวิตนางกบให้ฟื้นขึ้นมา แล้วก็ได้ทราบความจริงจากนางกบว่ามีนางนาคมาคายพิษใส่อ่างน้ำนม ฤาษีทั้งสี่จึงตอบแทนความดีของนางด้วยการทำพิธีก่อกองไฟร่ายมนต์วิเศษพร้อมกับโยนนางกบลงไปชุบชีวิตใหม่ให้กลายเป็นหญิงสาวที่มีรูปโฉมงดงาม และตั้งชื่อใหม่ว่ามณโฑ ซึ่งแปลว่ากบนั่นเองครับ ด้วยความที่นางมณโฑเป็นสาวงามและการที่ได้อยู่กับฤาษีในป่ามันก็จะดูไม่ดี ฤาษีทั้งสี่จึงตัดสินใจพานางมณโฑไปถวายให้กับพระอิศวร พระอิศวรรับนางมณโฑไว้เป็นนางกำนัลของพระอุมาเทวี และนางก็ปรนนิบัติรับใช้พระนางอุมาเทวีจนเป็นที่รักใคร่เอ็นดูถึงขนาดสอนพระเวทต่างๆให้ จนต่อมาในครั้งที่เขาพระสุเมรุเกิดทรุดเอียง จากการที่ยักษ์วิรุฬหกถอดสังวาลนาคขว้างใส่ตุ๊กแกสารภู พระอิศวรประกาศว่าหากผู้ใดสามารถยกเขาพระสุเมรุให้ตั้งตรงได้ดังเดิมก็จะบำเหน็จรางวัลตามที่ขอแต่สุดท้ายก็ไม่มีใครสามารถทำได้พระอิศวรจึงนึกถึงทศกัณฐ์ทศกัณฐ์ก็รับคำบัญชาจากพระอิศวรทำให้เขาพระสุเมรุตั้งตรงได้สำเร็จ ทศกัณฐ์จึงทูลขอพระอุมาเทวีเป็นมเหสี พระอิศวรได้ยินก็ตกใจทั้งโกรธแต่ก็ด้วยทรงลั่นวาจาไปแล้วจึงต้องจำยอมยกพระอุมาเทวีให้แต่ทศกัณฐ์พาพระอุมาเทวีเหาะไปได้ไม่เท่าไหร่ก็ทนร้อนไม่ไหว เพราะเมื่อโดนตัวพระอุมาเทวีทศกัณฐ์ก็จะรู้สึกร้อนเหมือนโดนไฟเผาเรื่องนี้รู้ไปถึงพระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นยักษ์แก่ปลูกต้นไม้เอารากชี้ฟ้าเอาปลายลงดินคอยดักรอทศกัณฐ์ เมื่อทศกัณฐ์ผ่านมาเห็นก็ด่าว่ายักษ์แก่ตนนี้ว่าโง่ปลูกต้นไม้เอารากชี้ฟ้าแต่ยักษ์แก่ก็ตอบกลับว่าทศกัณฐ์นั้นโง่กว่าตนด้วยนางดีๆมีไม่เอามาแต่กลับเอาสตรีที่ไม่คู่ควรไป ยักษ์แก่จึงแนะนำให้ว่านางมณโฑสิงามเลิศ ทศกัณฐ์จึงกลับไปเปลี่ยนรับตัวนางมณโฑมาแทน จริงๆแล้วชีวิตของนางมณโฑนั้นน่าเวทนานักก่อนมาอยู่กินกับทศกัณฐ์ก็โดนพาลีแย่งชิงตัวไปเป็นเมียจนมีลูกด้วยกันหนึ่งคนคือองคต หลังจากกลับมาอยู่กินกับทศกัณฐ์ก็ให้กำเนิดรณพักษ์หรืออินทรชิต คนต่อมาคือนางสีดา แต่เมื่อเกิดมาแล้วก็ร้องว่าผลานราบผลานราบผลานราบ3 ครั้งพิเภกได้ทำนายดวงชะตาของนางสีดาในภายภาคหน้าจะเป็นกาลกินี ทำให้ทศกัณฐ์ไม่พอใจสั่งให้ลอยน้ำไป คนสุดท้ายคือไพนาสุริยวงศ์ ซึ่งนางได้ตั้งท้องก่อนทศกัณฐ์จะตายทำให้พิเภกเข้าใจว่าเป็นลูกของตนกับนางมณโฑ แต่ช่วงที่ทศกัณฐ์รบกับพระรามนางมณโฑเองก็มีบทบาทสำคัญในการทำศึกโดยการทำพิธีหุงน้ำทิพย์ แต่หนุมานทหารเอกของพระรามก็ได้คิดทำอุบายทำลายพิธีด้วยการปลอมตัวเป็นทศกัณฐ์หลอกนางมณโฑว่าชนะศึกแล้วกลับมาร่วมหลับนอนกับนาง ผลก็คือพิธีหุงน้ำทิพย์ถูกทำลายลง น้ำทิพย์ก็ไม่ได้แถมยังต้องเสียตัวให้กับลิงอีก ช่างน่าเวทนาแท้ๆอยากจะฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับแล้วเราจะทยอยเล่าให้ฟัง อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ฟังเรื่องเล่าลี้ลับที่เราจะมาเล่าให้คุณฟังทุกวันนะครับ